เริ่มกัน
เอาสิสวัสดีสิ
สวัสดี
สวัสดีกล้องสิก็มองกล้องสิ นี่มองกล้องก่อนสิ
เล่นหนูถอดออกขาแมลงมุมก่อนสวัสดีครับตอนนี้จะมาทำแมลงมุมกินได้ นี่นะเราใช้อุปกรณ์มาทำแมลงมุมกินได้นะ
อืม
แม่ไอดิมบอกว่าเราทำเหมือนเขาเงงงงักมัก เงงงงักงัก
ทำแบบไหน
เงงงงักงักเงงงงักงัก
ทำแบบไหนเงือก ใครบอก
ไอดิมบอก
เหรอ
ใช่
อธิบายด้วยสิทำแบบไหน
ทำแบบนี้แต่ว่า
ไหนมันเริ่มแบบไหน
เอาอีกอันหนึ่ง วางไว้บน
อืม
ตรงนี้
เอานั้นมานั่นอืม
นี่แหละ
นั่นมาเฮ็ด อืม จะเป็นแม่แดงมุมได้ได้แล้วอ่าน
นี่ไง
ไหน นี่เหรอแมลงมุมไหนเอาวางไว้สิ
ใช่
อ๋อนี่คือแมลงมุมเหรอเนี่ยใครทำ
ไอดิม
แมลงมุมกินได้เหรอลูก
ใช่แต่ว่ายายทวดทำไม่ได้มันก็เลยเป็นหวัด
เอา <laughs> เกี่ยวอะไร
ยายทวดทำไม่ได้ ยายทวดเป็นหวัด ยายทวดเข้าอุณหภูมิแต่ว่ามันเป็นหวัดอยู่
เข้าอุณหภูมิ
แต่ว่า มันชะมัก
โอ้โหแล้วผม
ยายทวดหนูออกไปไกลๆหน่อยทำแมลงมุม
ยาย เขาโอนผมเด้
มันเข้าอุณหภูมิแบบไหน
ยังไม่เสร็จ
ฮะลูก
สวัสดีครับตอนนี้จะมาทำแมลงมุมกินได้นี่นะเราใช้อุปกรณ์มาทำแมลงมุมกินได้นะ
อืม อืมอืม
อันนี้จบหรือยังนี่จบหรือยัง
ยังไม่ได้จบ
เอายังไม่ได้จบเหรอแล้วทำใหม่ทำไมล่ะ
อืม
ก็มันจบแล้วเมื่อกี้น่ะ
จบเลิกเฮ็ดใหม่ เริ่มเฮ็ดใหม่จะละ
เอา bye bye ก่อนพอแล้วเมื่อกี้มันพอแล้ว bye bye ก่อน bye bye
ยัง